ผมแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์ กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมใช้ประสบการณ์ด้านการลงทุนของผม สื่อสารสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักลงทุน วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในแวดวงกองทุนชั้นนำ เพื่อหากองทุน Thai ESGX ที่ดีที่สุด ในรายการ เจาะพอร์ต Thai ESGX by Mister Messenger ในยุคที่การลงทุนไม่ใช่แค่การแสวงหาผลตอบแทน แต่ยังคงต้องนึกถึงความยั่งยืนในระยะยาว บลจ. ยู โอ บี ประเทศไทย หนึ่งในผู้นำด้านการลงทุนที่ให้ความสำคัญกับหลัก อี เอส จี อย่างต่อเนื่องทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาค ได้นำปัจจัยด้าน อี เอส จี ผนวกเข้ากับกระบวนการบริหารการลงทุน เพื่อช่วยส่งเสริมการลงทุนให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด และสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนให้กับนักลงทุน ทำให้ที่ผ่านมาบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยได้รับรางวัลด้าน อี เอส จี จากหลากหลายสถาบันทั้งในและต่างประเทศ ตอกย้ำความเชื่อมั่นในความเป็นผู้นำด้าน อี เอส จี ของประเทศไทย วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณชุนหวัฒน์ จีระวิชิตชัย นักกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทย ถึงแนวคิดเบื้องหลังความสำเร็จนี้ พร้อมเจาะลึกกลยุทธ์การคัดเลือกกองทุน Thai ESGX และกองทุนที่น่าสนใจจากบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทย ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความมั่งคั่ง และความยั่งยืนไปพร้อมกัน ทางบลจ. ยู โอ บี มีมุมมองยังไงต่อตลาดหุ้นไทยบ้างครับ สิบ ปีที่ผ่านมาเขาบอกไม่ไปไหนเลย มันจะไปรอบนี้ไหมครับ
ครับก่อนจะไปเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องของภาพปัจจุบันก่อนเลยนะครับก็จริงๆถ้าเราไปดูจากตัวตัวเลขที่แบงก์ชาติประกาศออกมาเนี่ยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเอ่ออย่างเช่นเอ่อเรื่องการบริโภค
อืม ครับ
นะครับเราจะเห็นการบริโภคอาจจะชะลอตัวลงนะเพราะว่าคนก็เริ่มจะประหยัดนะครับก็การบริโภคเนี่ยติดลบไปจากเดือนก่อนหน้าเนี่ยก็ติดลบไปประมาณ
ครับ อืม
ศูนย์จุดห้า
อือฮึ
นะครับส่วนในเรื่องของตัวการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็ติดลบไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน part ที่เป็นการนำเข้ากับส่งออกเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยจะตรงข้ามกัน
อ่าฮะ
เพราะว่ามีเรื่องของ tariff นะครับเรื่องของการภาษีเนี่ยขึ้นมาก็ทำให้การนำเข้าเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาเพราะว่ากังวลเรื่องภาษีนะครับก็ทำให้ตัวการนำเข้าเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นนะประมาณสัก
ครับ อือฮึ
แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับส่วนการส่งออกเนี่ยจะเห็นว่าย่อตัวลงมาชัดเจนนะครับก็ติดลบไปประมาณสัก
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับส่วนอันที่เป็นไฮไลท์นิดนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาการท่องเที่ยว จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมากนะซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยก็คุณแบงค์จะทราบก็จะเห็นว่า
ครับ ใช่ อ่าฮะ
ตัวเลขมันชะลอตัวลงมานะครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน
ใช่ครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเปลี่ยน
อืม
destination
ครับ
นะครับก็อาจจะไปสิงคโปร์นะครับญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือเกาหลีนะครับที่ไปเพิ่มตรงนั้นแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะลดลงนะครับก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลงไปประมาณสัก
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการลงทุนนะครับของภาครัฐนะครับอันนี้มันเพิ่มขึ้นมาถ้าดูจาก year on year เพิ่มขึ้นมาถึง
ครับ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
อืม
ฐานปีก่อนหน้านี้มันต่ำคราวนี้ถามว่าถ้า
ใช่
scope down ลงมาเนี่ยถามว่าเอ๊ะการลงทุนในหุ้นไทยหลายคนเนี่ยมักจะบอกว่ามันไม่ไปไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดไปย้อนดูนะครับในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย จุดที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่คนที่บ่นเรื่องนี้มักจะเป็นนักลงทุนที่ลงทุนกับ แอล ที เอฟ
อืม
ซึ่ง แอล ที เอฟถ้าเกิดคุณแบงค์ไปดูย้อนหลังนะครับช่วงสิบปีเนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนจะชอบลงทุนช่วงประมาณสองเดือนสุดท้าย
อืม ครับ
ของปี
ครับ
สองเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยถ้าเราไปดูย้อนหลังนะครับมีแค่ประมาณช่วงปีสองพันสิบห้า
อือฮึ
ที่เลเวลเนี่ยอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของการลงทุนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ถ้าถามว่าวันนี้นะครับถ้าเราไปดูตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันอยู่เลเวลผมใช้กลมๆนะประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย
อืมใช่
ซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย ถ้าบอกว่าดูค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเฉลี่ย SET Index อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุด
ครับ
วันนี้เรากำลังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย อืม
ถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่าเพราะงั้น timing เนี่ยจุดเข้าลงทุนเนี่ยจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับต่อนักลงทุนจริงๆ
อือฮึ ครับผมแล้วในมุมมองของบลจ. ยู โอ บี ณตอนนี้เนี่ยตอนนี้ออกกองทุนประเภท Thai ESGX ออกมาถือว่าจังหวะ โอกาสในการลงทุนตอนนี้เหมาะสมไหมแล้วจริงๆแล้ว Thai ESGX เนี่ยเหมาะกับใครบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่ามันมีคำว่า Thai ESGX เนี่ยถามว่าต้องรู้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ของที่เขาออกมาเนี่ยเพื่ออะไร
อืมฮะ
นะจริงๆเขาเพื่อต้องการภาครัฐเนี่ยต้องการจะพยุงนะครับตลาดทุนบ้านเรานะครับก็คือพยุงตลาดหุ้นนั่นเอง
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับซึ่งจริงๆ timing ที่เขาให้ลงทุนเนี่ยจริงๆเพื่อจะให้ใช้ในการลดหย่อนภาษี
อืม
แล้วก็เปิดให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการลงทุนในกองทุนประเภทนี้เนี่ยได้นะครับในช่วงเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนายน
ครับ
นะครับกลมๆก็คือสองเดือนนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยถามว่าวันนี้ถ้าเราไปดู
อือฮึ
SET Index ที่เลเวล หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเลเวลที่ถูกมากนะครับก็
ครับ
พี อี อยู่ประมาณสิบสามเท่า
ครับ
historical ย้อนหลังห้าปีเนี่ย พี อี ของหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเท่า
ใช่ใช่
นะครับซึ่งวันนี้ถามว่าถ้าเรากล้าจะลงทุนวงเล็บนะครับลงทุนระยะยาว
อือฮึ
นะถือลงทุนไปห้าปีเนี่ยผมลองไปดึงข้อมูลย้อนหลังที่น่าสนใจจาก Morningstar ออกมานะครับก็จะพบว่าถ้าเราทำ rolling return หมายความว่าลงทุนวันนี้ถือลงทุนไปห้าปี
อ่า
แล้วก็ชิปไปทุกๆหนึ่งเดือน
อืมอืมอืม
นะถัดถัดไปเนี่ยทุกๆเดือนนะครับปรากฏผลออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะครับมีประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเดือน
ที่
ซึ่งที่เอ่อเป็นบวก
อ่าอือฮึ
นั่นแปลว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของในช่วงยี่สิบปีเนี่ยถ้าเราดูจาก historical เนี่ยนะครับมันก็พิสูจว่าโอเคก็ถือว่าน่าสนใจต่อการถือลงทุนในระยะยาวอยู่แต่อย่างที่ผมบอกคุณแบงค์ไปเมื่อสักครู่ว่าส่วนใหญ่นักลงทุนเนี่ยมักจะไปเจอกับในช่วงปลายปีที่ราคาที่
อือฮึ ครับ
SET Index เนี่ยอยู่ในระดับที่สูง
อือฮึ
แต่ถ้าถามว่าวันนี้เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ อืม
มันไม่ใช่เพราะงั้นเนี่ยผมอยากให้ทวิสต์มองในมุมมองที่กลับด้านนะคือในช่วงที่เป็นวิกฤตเนี่ยเราต้องกล้าที่จะลงทุนแต่ว่าวงเล็บเนี่ยการลงทุนนั้นเนี่ยมันก็ต้องสมเหตุสมผลนะครับก็ซึ่งเราก็อาจจะดูจากระดับราคาแล้วก็มีการกระจายการลงทุนที่ดี
มาถึงกองของทางบลจ. ยู โอ บี ที่ออกมาสำหรับ Thai ESGX รอบนี้เนี่ยทางบลจ.มีออกกองแบบไหนนโยบายแบบไหนออกมาบ้างครับ
จริงๆก็บอกว่าของบลจ.เรา key point ที่สำคัญเลยเนี่ยคือเราเน้นการลงทุนแบบ active เพราะว่า
อืม
วันนี้ถ้าคุณไปดูตลาดหุ้นไทยไม่ใช่ทุก sector น่าสนใจ
จริง
ไม่ใช่หุ้นทุกตัวดีหมดนะครับเพราะงั้นเนี่ยการลงทุนแบบ active เนี่ยก็จะตอบโจทย์ให้กับผู้ลงทุนนะครับส่วนกองทุนที่เราออกมาในรอบนี้สำหรับกองทุนประเภท
อือฮึ
Thai ESGX เนี่ยเราออกมาสองกองครับคุณแบงค์กองแรกเนี่ยจะชื่อว่ากองทุนเปิดนะครับ
ครับ อือฮึ
United นะครับหุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ
อือฮึ
หรือว่ากองทุนชื่อว่า ยู อี คิว
อือฮึ
ขีด ที อี เอส จี เอ็กซ์
ครับผม
ซึ่งย่อมาจาก Thai ESGX
อ่า
นะครับอ่าแล้วก็อีกกองหนึ่งนะครับก็จะเป็นกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดนะครับ
ฮะ
Mix เจ็ดสิบ สามสิบ
อ่าอือฮึ
นะครับอ่าเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ
ครับผม
ซึ่งสองกองทุนนี้ต่างกันยังไงกองทุนแรกนะครับ ยู อี คิว เนี่ยจะเป็นการลงทุนในหุ้นเป็นหลัก
ครับ
นะครับอ่าถ้าเอากลมๆก็คือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
อือฮึ
แต่เขาสามารถจะปรับ flexible สัดส่วนได้นิดหน่อยก็คือหุ้นอาจจะลดลงมาอยู่ในระดับประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ซึ่งต้องเป็นหุ้นกลุ่มความยั่งยืน
ครับ อือฮึ
ส่วนกองทุน U-Mix นะครับกองที่สองเนี่ยจะเน้นลงทุนเนี่ยในหุ้นเหมือนกันแต่อาจจะมีสัดส่วนเนี่ยที่น้อยกว่าก็คือลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบ
ครับ
แล้วก็ลงทุนในตราสารหนี้หรือที่เหลือเนี่ยสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยอีกประมาณ
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับก็คือตราสารหนี้เนี่ยเราจะมีกรอบการลงทุนนะครับว่าจะเน้นลงทุนนะครับในตราสารที่มีอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยตั้งแต่ investment grade ขึ้นไป
ครับ
ก็คือ triple B ขึ้นไป
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตจริงๆแล้วเนี่ยที่เราลงทุนจริงเนี่ยนะครับก็จะเป็น A ลบถ้าเป็นส่วนใหญ่
อ่า
แทบจะไม่ได้มี investment grade เท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่ากรอบของมันเนี่ยจะอยู่ใน
อือฮึ
investment grade แล้วก็สองเนี่ยนะครับเราจะเน้นการลงทุนในตราสารหนี้ในกลุ่มความยั่งยืน
อือฮึ
ด้วยความที่นโยบายเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะครับที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนที่ออกมา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดย overall ของพอร์ตเนี่ยในรอบปีบัญชีเนี่ยจะต้องมีหลักทรัพย์ที่เป็น อี เอส จี เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างกองทุนของ U-Mix แล้วก็ ยู อี คิว ครับผม
อ่าฮะ
นะครับแล้วถามว่าเอ๊ะสองกองทุนนี้มันมันต่างกันยังไง
เออ
นะครับผู้ลงทุนควรจะเลือกยังไงดีถ้าดูจังหวะ
ฮะ
timing แบบนี้เนี่ยนะครับอันแรกเลยที่ผมอยากให้เน้นก็คือว่าผู้ลงทุนควรจะกระจายการลงทุน
อืม
ถ้าเกิดว่าเม็ดเงินของเราเนี่ยไม่ได้มีการกระจายในตราสารหนี้เลยผมอาจจะแนะนำว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยอาจจะเน้นลงทุนในกลุ่มที่เป็นกองทุนประเภท U-Mix
ครับ
ขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยมีการลงทุนที่
อือฮึ
กระจายอยู่แล้วนะครับเช่นไปลงทุนในพวกตราสารหนี้บ้างอยู่แล้ว
ครับ
ก็อาจจะมาแล้วรับความเสี่ยงที่สูงก็อาจจะเลือกลงทุนในกลุ่มกองทุนที่เป็น
อืม
ยู อี คิว ของเราแล้วก็สองเนี่ยนะครับเราจะเน้นการลงทุนในตราสารหนี้ในกลุ่มความยั่งยืน
อือฮึ
ด้วยความที่นโยบายเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะครับที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนที่ออกมา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดย overall ของพอร์ตเนี่ยในรอบปีบัญชีเนี่ยจะต้องมีหลักทรัพย์ที่เป็น อี เอส จี เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอันนี้จะเป็นความแตกต่างระหว่างกองทุนของ U-Mix แล้วก็ ยู อี คิว ครับผมซึ่งเราออกมาเนี่ยนะครับมาตามเงื่อนไขของรัฐบาลเนี่ยนะครับมีการเอาไปลดหย่อนภาษีได้จะต้องแบ่งเป็นสองก้อน
ครับผม ครับ
ก้อนเงินเก่านะครับคือจะต้องโอนย้ายจาก
อืม
แอล ที เอฟ
อือฮึครับผม
นะครับออกมาเนี่ยนะครับซึ่งเงินเก่าเนี่ยสามารถเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีนะครับได้เนี่ยสูงสุดคือ
อ่าฮะ
ห้าแสน
โอเค
นะครับแต่ว่าเขาจะแยกว่าปีนี้นะครับจะสามารถลดหย่อนได้ สามแสน แล้วก็ปีถัดไปอีกสี่ปีนะครับก็
อ่าฮะ ปีละห้าหมื่น
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วทั้งก้อนของเขาเนี่ยเงินเก่าคือ
อืม
ห้าแสน
อันนี้สำหรับโอน แอล ที เอฟ มาซึ่งเงื่อนไขคือต้องโอนทั้งก้อน
ใช่ครับเงื่อนไขคือว่าคุณมี
ครับผม
แอล ที เอฟ เนี่ยนะครับกี่ที่ก็แล้วแต่ต้องโอนนะครับมาไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ทั้งหมด
อือฮึ
นะครับคือขาดไปนิดนึงเนี่ยก็ไม่ได้นะครับต้องโอนทั้งหมดเลย
อืมอือฮึ ครับผม
นะครับถึงแม้ว่าถ้าคุณถืออยู่เกินสิทธิ์ของภาษีที่คุณจะลดหย่อนคุณก็ต้องโอนทั้งหมดอยู่ดี
ทวนกันอีกทีนะครับว่าบลจ. ยู โอ บี ออกมาเป็นสองคลาสก็คือคลาสสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนใหม่เงินใหม่ซึ่งได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีคือ สามแสน
ใช่ครับ
กับอีกคลาสหนึ่งก็คือโอนจาก แอล ที เอฟ มาซึ่งต้องโอนทั้งก้อนเวลาโอนมาห้ามมาโอนมาที่ตัวกองไอ้ที่รับเงินใหม่นะไม่ได้
ไม่ได้
ขอทวนชื่อกองอีกทีหนึ่งเพื่อความแม่นยำเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าอย่างกองทุนแรกนะครับ ยู อี คิว เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นตัวคลาสที่เป็นเงินใหม่
ครับ
นะครับเงินใหม่เนี่ยจะไม่มีตัว L
อืมอืม
นะครับซึ่งก็จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นแบบชนิดแบบมีจ่ายปันผล
ครับ
กับชนิดไม่จ่ายปันผล
ครับ
นะครับถ้าเกิดเอาไม่จ่ายปันผลนี่จะเป็น เอ็น หกสิบแปด
โอเค
แต่ถ้าเกิดจ่ายปันผลนี่จะเป็น ดี หกสิบแปด
โอเคครับ
นะครับส่วนกองทุนอีกกองหนึ่งก็คือ ยู มิกซ์ เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นหุ้นเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วก็สินทรัพย์กลุ่มพวกตราสารหนี้หรือสินทรัพย์อื่นๆอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นชนิดหน่วยลงทุนใหม่ นะครับกับเก่าเหมือนกันใหม่เนี่ยก็จะเป็น เอ็น หกสิบแปด เนี่ยจะเป็นแบบไม่จ่ายเงินปันผลนะครับส่วน
ครับผม
ดี หกสิบแปด เนี่ยจะเป็นจ่ายปันผล
อืมน่าจะ
นะครับ
N ย่อมาจาก non dividend D ก็คือ dividend นั่นแหละ
ครับ
โอเคครับงั้นเข้าไปถึงกลยุทธ์หน่อยครับแล้วผู้จัดการกองทุนที่บอกว่าเป็น active management portfolio เนี่ยแล้วมีวิธีในการคัดเลือกยังไงหน้าหุ้นจะเป็นแบบไหนครับ
คือต้องบอกว่ากองทุน ยู อี คิว กับ ยู มิกซ์ เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเราเพิ่งจัดตั้งขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยพอร์ตได้เพราะว่ามันเพิ่งตั้งนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
ก็เราขออนุญาตใช้เป็นกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนประเภทเดียวกัน
ครับ
ที่ตั้งมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
นะครับให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับก็จะเป็นกองทุนที่ชื่อว่า
ครับ
ยู ที เอส อี คิว
อ่าฮะ
นะครับขีด ที อี เอส จี ซึ่งจะเป็นกองทุนประเภท
ครับผม
อีเอส
อาโอเค
จี เดิม่นะครับในปีก่อนหน้าที่ออกมา
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นลงทุนในพวกตราสารทุนที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มพลังงานกลุ่มธนาคารอย่างนี้เป็นต้นกลุ่ม
ครับ อืม
ไอ ซี ที นะครับหรือว่ากลุ่มอย่าง Healthcare
ครับ
นะครับอ่ะก็จะมีการกระจายการลงทุนในหลายอุตสาหกรรมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูพอร์ตเนี่ยเราจะ
อือฮึ
underweight หุ้นกลุ่มพวกพลังงานกับธนาคารอยู่
เพราะ
เอ่อก็ด้วยความที่เศรษฐกิจโลกนะวันนี้เราเห็นนะครับว่าความชัดเจนก็คือว่าถึงแม้จะเรื่องภาษีเนี่ยเราเห็น
อืม
soft ลงโทนที่ soft ลง
อ่าฮะ ครับ
แต่แน่นอนครับ
มันไม่ได้หมดไป
ใช่ครับ
อืม
ความไม่แน่นอนเนี่ยมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นความผันผวนของตลาดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็
ครับ
overall ของทั้งโลกเนี่ยจะเริ่มเห็นคล้ายๆว่าอัตราการเติบโตที่ชะลอลง เพราะงั้นด้วยอัตราการเติบโตที่ชะลอลงแน่นอนครับก็กระทบกับเรื่องของการใช้พลังงาน
อืมอืม
นะครับแล้วก็กลุ่ม banking เองเนี่ยนะครับพอเริ่มมีเอ่อเรียกว่าการปรับลดดอกเบี้ย
ครับ
นะครับก็อาจจะทำให้กำไรของธนาคารเนี่ยนะครับอาจจะมีการปรับลดลงตรงนี้ย่อลงมาได้นะครับปัจจุบันเราจึงเอ่อเน้นก็คือว่า
อืมอืม
underweight นะครับสองกลุ่มนี้อยู่แต่ว่าเราจะ overweight ในกลุ่มพวก defensive
อือฮึ
นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มพวก utility
ครับ
ไอ ซี ที นะครับแล้วก็รวมไปถึงในกลุ่มที่เป็นพวก healthcare
อืม
นะครับสามกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับ
โอเคเห็นภาพชัดเจนครับทั้งหมดทุกกองของ Thai ESGX ที่ทางบลจ. ยู โอ บี เอ เอ็ม ออกมาพอบอกให้ได้ไหมครับว่าคร่าวๆว่าค่าธรรมเนียมการจัดการมีจะมี front end fee back end fee เป็นยังไงบ้างครับโครงสร้างนี้
จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวค่าธรรมเนียมหลักๆเนี่ยที่ผู้ลงทุนมักจะสนใจเนี่ยก็จะเป็นพวกค่า front end
อืม
นะครับเพราะว่าต้องโดนแลกเข้านะค่า
อ่า
front end เนี่ยเรายกเว้นนะครับก็คือไม่มีการเรียกเก็บนะครับ
อืม ครับผม
ทั้งสองกองเลยนะครับแล้วก็อีกค่าหนึ่งที่เราไม่ได้เรียกเก็บโดยตรงจากผู้ลงทุนแต่ว่าอาจจะเป็นค่าที่เอามา consider กันถ้าเป็นส่วนใหญ่คือค่าจัดการกองทุน
ครับผม
ค่าจัดการกองทุนเนี่ยก็เราคิดที่ประมาณเก็บจริงเนี่ย หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับต่อปีนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เก็บจากกองนะครับอันนี้เป็นหลักๆที่ผู้ลงทุนมักจะดูกันนะครับส่วนอันอื่นก็สามารถดูตามข้อมูลตามหนังสือชี้ชวนก็ได้นะครับ
โอเค ได้ครับแล้วสำหรับใครที่สนใจลงทุนกับกองทุน Thai ESGX กับบลจ. ยู โอ บี เนี่ยต้องลงทุนตอนไหนยังไงครับเงื่อนไข
ครับก็ตอนนี้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะลงทุนนะครับในช่วงหลัง ไอ พี โอ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึงสามสิบ
ครับ
มิถุนายนนะครับทั้งเงินโอนย้ายก็สามารถโอนย้ายในช่วงนี้นะครับจาก
อือฮึ
แอล ที เอฟ มาอยู่ Thai ESGX ได้แล้วก็สำหรับเงินใหม่ที่ลงทุนก็เช่นเดียวกันนะครับช่วง สิบสาม พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนครับ
ครับผมสำหรับใครที่สนใจลงทุนณตอนนี้ทางบลจ. ยู โอ บี ทราบมาว่ามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับคนที่สนใจเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับก็คือทุกๆเงินที่ลงทุนใหม่นะครับ ห้าหมื่น หรือเงินที่โอนย้ายนะครับทุกๆ
ครับ
ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับจะได้รับหน่วยลงทุนนะครับกองทุนเอ่อ ที ซี เอ็ม เอฟ นะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งอันนี้เป็นกองทุน Money Market Fund
ใช่ครับ
ก็คือได้ตลอดจนครบเงื่อนไขตอนวันที่สามสิบมิถุนายนเลย
ใช่ครับ
ครับผมสำหรับใครที่สนใจลงทุนหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมจากบลจ. ยู โอ บี เนี่ยติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท ยู โอ บี ไอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด หก สอง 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 ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจลงทุนในกองทุน Thai ESGX หรืออยากหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Finnomena หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราทั้ง Android และ iOS Finnomena แล้วก็สามารถซื้อลงทุนในกองทุน Thai ESGX ผ่านแพลตฟอร์ม Finnomena ด้วยนะครับ